สาเหตุสำคัญที่ทำให้ทางคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติออกมาว่าห้ามใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยในการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดการเผชิญหน้าทำให้เหตุการณ์บานปลายแล้วก็มีการเปรียบเทียบไปถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาว่ากลัวว่าจะเป็นแบบนั้นคุณแคนมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดแบบ 6 ตุลาไหมคะ
คืออันแรกต้องขอแสดงความเห็นต่อมติของผู้บริหารธรรมศาสตร์ก่อนว่าเร็วไปนิดหนึ่งในการตัดสินใจปิดพื้นที่
อืม อืม
แล้วสองประเด็นสองคือประเด็นเรื่อง ประวัติศาสตร์เรื่อง6 ตุลาเนี่ยผมว่ามัน คือมันต้องมองกันให้ ต้องไปดูอดีตจริงๆ
อืม
ไม่ใช่นึกว่าเห็นคนเผชิญหน้าแล้ว จะคือเหตุการณ์นั้นเลย
กลัวว่าจะเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่เพราะจริง6 ตุลาตอนมันก็มีเหตุมีบริบทสังคมมันต่างนะคือสมัยนั้นมันเป็นเรื่องของสงครามเย็น เป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่ายทุนนิยมโลกเสรี
ค่ะ
มีการจัดตั้งมวลชนด้วยรัฐนะครับโดยการโดยรัฐเลยจัดตั้งมวลชนโดยรัฐมีทั้งในส่วนของตชดในของตัวทหารตำรวจเนี่ยจัดตั้งเยอะแยะหมด
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่มวลชนที่เกิดโดยธรรมชาติ
อืม
มันเป็นมวลชนที่เกิดโดยรัฐ
ค่ะ
แล้วชูความขวัญเกี่ยวกับปกป้องสถาบัน
ค่ะ
ซึ่ง ไอ้แบบนี้เนี่ยมันน่ากลัว
อืม
แต่ในขณะที่ณวันนี้มันยังเป็นการแสดงความเห็น ทาง วิชาการหรือทางความเห็นแสดงของ
กลุ่มอิสระเรียกว่าเป็นกลุ่มอิสระต่างๆ
ใช่ ต่างๆอยู่มันเป็นการก่อรูปโดยธรรมชาติ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละพูดตามตรง
คือไม่ใช่การจัดตั้งเหมือนกับยุคก่อนนั้น
คือเป็นไอ้นั่นเป็นการจัดตั้งโดยรัฐด้วยนะ
อืม
โดยรัฐเป็นคนจัดการอ่ะ
ค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่ไง
ค่ะ
แล้วเมื่อมันไม่ใช่มันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก มันยังอยู่ระหว่างการแสดงความเห็นกันอยู่
ค่ะ
อาจจะดูแรงบ้างในโซเชียลมีเดียอะไรก็มันก็เรื่องความเห็นอะ
ที่กลัวบอกว่าวันก่อนนั้นมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มนิติราษฎร์แล้วก็มีการไปเผาหุ่น
ความจริงไอ้นั่นกลุ่มนั้นก็ทางแกนนำเขาก็ไม่ชี้แจงผ่านทีวีของเขาแล้วนะว่าเขาไม่ใช่เรื่อง คือก็ตั้งใจไปประท้วงเฉยแล้วกลับไอ้การเผาหุ่นนั้นเป็นเรื่องของบางคนที่ทำเกินเลย
อืม อืม
มากกว่าฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เจตนาจะไปเผาหุ่น
เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่จะเหมือนกับ 6 ตุลาได้ถ้าเราดูสถานการณ์ณปัจจุบัน
มันดู สภาพสังคมปัจจุบันไม่ใช่หรอก
แล้วถ้าเกิดปล่อยให้มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการแสดงความคิดเห็นกันต่อไปมันมีโอกาสที่จะรุนแรงขึ้นไหมคะ
มันต้องมีหลายปัจจัยอ่ะไม่ใช่แค่แสดงความเห็นมันไม่ใช่แค่แสดงความเห็นแล้วจะฆ่ากันนะคนเราไม่ใช่
อืม อืมค่ะ
มันต้องมีเงื่อนไขมี
อืม
เยอะ
ก็คือว่าบริบทของทางการเมืองในวันนี้กับ ยุค 6 ตุลา 19 มันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ยังต่างกันอยู่ยังต่างกันอยู่ต่างกันอยู่ไม่เหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงวันนี้ก็อาจจะต้องเป็นวันที่ทางผู้บริหารของธรรมศาสตร์เองเนี่ยอาจจะต้องทบทวน
ใช่
ว่ามติที่สั่งให้ปิดพื้นที่ของมหาลัยในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าล่าสุดก็คือถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะความเห็นของท่านอดีตอธิการบดีท่านอาจารย์ชันวิทย์แล้วก็ความเห็นของอมธ.ที่ออกมาเรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยมีการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็น่าจะถึงจุดที่ทางมหาลัยก็คงจะต้องทบทวนค่ะ